โรงเรียนบ้านปาลัส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน โดยแบ่งเป็นดังนี้ ชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ห้าสิบแปด คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก หนึ่งร้อยสิบ คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สามสิบ คน บริหารงานโดยนายราเชน ปานเสน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปาลัส กระบวนการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านปาลัสได้เริ่มดำเนินการกิจกรรมทางกายเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลาดำเนินการ แปด เดือน โดยดำเนินกิจกรรมทางกายมี สาม ขั้นตอน ขั้นเตรียมการ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ประกาศและมอบนโยบายโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายอย่างเป็นทางการ ให้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายของโรงเรียน ทางสื่อออนไลน์ เพื่อเข้าถึงผู้ปกครองและชุมชนได้อย่างทั่วถึง สอง ได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินกิจกรรม พร้อมกำหนดบทบาทและหน้าที่ของแต่ละฝ่ายงานอย่างชัดเจน สาม เพื่อวางแผนและขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ สี่ ได้มีการฝึกอบรมแกนนำนักเรียน โดยทีมงานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านปาลัสเป็นแกนนำทางด้านสุขภาพ และได้เชิญเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ห้า ได้มีการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนทุกคน หก ได้มีการสำรวจภาวะโภชนาการของนักเรียนทุกคน มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และสำรวจพฤติกรรมการกินอาหารของนักเรียน ขั้นปฏิบัติการ โรงเรียนบ้านปาลัสได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ก่อนทำกิจกรรมหน้าเสาธง เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา แปดนาฬิกา ครูและนักเรียนทุกคนทำความสะอาดเขตพื้นที่บริการของตัวเองที่รับผิดชอบ สอง เวลา แปดนาฬิกาสิบนาที ถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที แกนนำนักเรียนได้นำนักเรียนและคณะครูทุกคนออกกำลังกายเต้นแอโรบิก โดยเต้นเพลง Fit and Firm หลังเคารพธงชาติเป็นประจำทุกวัน สาม ในคาบการเรียนการสอน ครูได้ทำการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนมีการเคลื่อนไหวร่างกายและมีกระบวนการคิดที่ดี สี่ ช่วงพักกลางวัน สี่สิบ นาที นักเรียนรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนได้รับโภชนาการที่ถูกหลักอนามัย และเสริมสร้างการเจริญเติบโตตามโปรแกรมไทยสกูลลันช์ ห้า ในช่วงระหว่างพักกลางวัน แกนนำนักเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ผ่านเสียงตามสายเกี่ยวกับกิจกรรมทางกาย หก เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที ถึงเวลา สิบสามนาฬิกา คณะครูและนักเรียนร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจ ละหมาดซุฮรีตามหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามทุกวัน เจ็ด ช่วงพัก สิบห้า นาทีก่อนกลับบ้าน คุณครูได้ให้นักเรียนเล่นและทำกิจกรรมทางกายตามอัธยาศัยทุกวัน แปด นักเรียนเดินทางกลับบ้านด้วยการเดินเท้าอย่างเป็นระเบียบและได้ออกกำลังกายอีกด้วย ขั้นติดตามและประเมินผล ช่วงก่อนดำเนินงาน โรงเรียนต้องมีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับกิจกรรมทางกายของนักเรียน เพื่อนำผลมาเปรียบเทียบ เมื่อดำเนินการสิ้นสุดกิจกรรมแล้ว ทางโรงเรียนบ้านปาลัสได้มีการประเมินผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โดยการเปรียบเทียบผลก่อนและหลังการจัดกิจกรรม และการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินกิจกรรมไว้เป็นรูปเล่ม โรงเรียนบ้านปาลัสได้มีการดำเนินการขยายผลการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สู่ครอบครัวและชุมชนดังต่อไปนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมทางกายในชุมชน เช่น การแข่งกีฬาครอบครัว กิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ กิจกรรมวันปลอดรถ เพื่อสนับสนุนให้ผู้ปกครองและนักเรียนใช้จักรยานหรือเดินเท้ามาโรงเรียน การใช้พื้นที่สาธารณะให้เกิดประโยชน์ โดยการส่งเสริมให้ชุมชนพัฒนาพื้นที่ว่างให้เป็นลานกีฬาหรือสนามเด็กเล่น และส่งเสริมให้ใช้สนามหมู่บ้านเป็นสถานที่ออกกำลังกาย กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน ครูและนักเรียนร่วมกันทำความสะอาดศาสนสถานในชุมชน สอง การให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง ทางโรงเรียนบ้านปาลัสได้ดำเนินการดังนี้ การจัดเวทีให้ความรู้ เช่น การอบรมเกี่ยวกับความสำคัญของกิจกรรมทางกาย และผลกระทบของพฤติกรรมเนือยนิ่ง การสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์ ทางโรงเรียนได้มีการเผยแพร่กิจกรรมทางกาย และให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพผ่านระบบออนไลน์ เช่น การผลิตโปสเตอร์ แผนพับ หรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ลงทางเพจโรงเรียน สาม การสร้างเครือข่ายความร่วมมือในชุมชน ทางโรงเรียนบ้านปาลัสได้ดำเนินการดังนี้ การร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในตำบล เกี่ยวกับการสนับสนุนด้านกีฬาภายในชุมชน การพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ร่วมกับชุมชน ทางโรงเรียนบ้านปาลัสได้ดำเนินการกิจกรรมดังนี้ การจัดกิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยการพานักเรียนไปฝึกกีฬา เช่น การฝึกกีฬาฟุตบอลรักบี้ การฝึกอาชีพร่วมกับชุมชน เช่น การทำนา การทำการประมง และการทำขนม กิจกรรมทั้งหมดที่โรงเรียนได้นำเสนอ ทำให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนลดพฤติกรรมเนือยนิ่งอย่างชัดเจน ขอบคุณค่ะ